ตัวนี้คือโคมไฟไฮเบย์โซล่าเซลล์รุ่น 100 วัตต์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าของโมดีโซล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของตัวโคมไฟกันนะครับ โคมไฟตัวนี้สามารถปรับแสงไฟได้ 3 สีนะครับ มีแสงขาว แสง warm และแสง warm white นะครับ มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ใช้แบตลิเธียมฟอสเฟตความจุ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ กลางคืนสว่างนาน 10-12 ชั่วโมงนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้เป็นแผง monocrystalline กำลัง 6 โวลต์ 6 วัตต์นะครับ สายไฟยาว 7 เมตรกับ 10 เมตรนะครับ มี 2 รุ่นให้เลือกนะครับ โคมไฟและแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้ทนแดดทนฝนติดตั้งกลางแจ้งและติดตั้งภายในได้นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ใช้เวลาในการชาร์จพลังงาน 4-6 ชั่วโมงแบตเตอรี่เต็มนะครับ โคมไฟตัวนี้กลางคืนสว่างได้นานประมาณ 10-12 ชั่วโมงนะครับ สำหรับวิธีการใช้งานรีโมทนะครับ 2 ปุ่มด้านบนเป็นปุ่ม on off ใช้สำหรับเปิดปิดการทำงานนะครับ 2 ปุ่มบนล่างเพิ่มลดความสว่างนะครับ 6K แสงขาว 4K แสง warm white 3K แสง warm นะครับ สามารถตั้งเวลาการทำงาน 2 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง และ 6 ชั่วโมงได้นะครับ อุปกรณ์น็อตและพุกยึดแผงโซลาร์เซลล์กับยึดตัวโคมไฟนะครับ ฐานรีโมทมีให้นะครับ มีโซ่เหล็กสำหรับแขวนโคมไฟติดกับเพดานให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้สามารถใช้งานได้ทั้งกลางแจ้งและภายในนะครับลูกค้า สำหรับวิธีการใช้งานนะครับ เมื่อลูกค้าติดตั้งโคมไฟและแผงโซลาร์เซลล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เสียบแจ็คจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าตัวหลอดไฟนะครับ หลังจากนี้ใช้รีโมทกด on นะครับ กด on ไฟติดขึ้นมานะครับ ตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์ได้รับแสงสว่างในตอนกลางวันหลอดไฟดับนะครับ แผงโซลาร์เซลล์กำลังทำการชาร์จพลังงานนะครับ ไฟสีแดงกระพริบคือไฟแสดงสถานะการชาร์จนะครับ ถ้าผมปิดแผงโซลาร์เซลล์ให้มืดเปรียบเสมือนเวลากลางคืนนะครับ กลางคืนฟ้ามืดแผงโซลาร์เซลล์ก็มืด หลอดไฟก็จะติดเองอัตโนมัติตามแสงที่เราตั้งนะครับ แสงที่ 1 เป็นแสงสีขาวนะครับ แสงที่ 2 เป็นแสง warm white แสงที่ 3 เป็นแสง warm นะครับ ลูกค้าสนใจกดสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ